ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มสิพามาติดตามเลขป๋านวยเนาะครับเนาะ เลขป๋านวยงวดที่ผ่านมาก็บ่เข้านะครับ เอฟ ซี เนาะ แต่ว่าก็ ธรรมดานะครับ เอฟ ซี เนาะก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกตินะครับเนาะ ครับเอางวดนี้ได้แต่ได้เบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับป๋า
โอ้ครับสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับจะด้วย
ครับผมครับผม
โอ้แม่ยังเรางัดตำราออกมาบ่บัดนี้โอ
นะ นะเออ
สวัสดีครับ
้ครับผม
เออ
สลาสวัสดีครับ
ครับผม
เออ
อันนี้คือพ่ออำนวย
ใกล้ๆ อืม
อ่า ซึ่ง
สวัสดีครับ
เอ้า พ่อ เป็นยังว่ามันคือว่าเราตัวนี้ คือบ่พ่อ
บ่
บ่บ่เข้าเล่นบ่พ่อ
ว่าผิดหลักหน่วยหลักหน่วยบ่ผิดจักเทื่อผิดไหม
แต่ว่าหลักหน่วยเด็กวิ่งนี่บ่บ่ผิดเทียเนาะแต่ว่าถ้าจับคู่บ่ถือซื่อๆ
อืม
เอาบัดนี้คุณ
ตรงว่ามันนี่หลุด
เอา
ธรรมดาละเขามาหลายงวดแล้วมันก็หลุดแน่ละธรรมดาละเนาะ
บัดนี้บัดนี้งวดนี้ของคุณพ่อ
ครับ
ถ้า สามสิบกว่างวดบ่ผิดจักเทื่อ
เออ
มันผิดงวดวันนี้ เลข
สามสิบงวดที่สามสิบเท่าไหร่พ่องวดเมื่อกี้นี่
งวดที่สามสิบห้า
สามสิบห้า
เลขวิ่ง ห้าสิบกว่างวดผิดเทื่อเดียว
ครับผม อ่าหลุดไปบ่เป็นหยังที่เราส้มเนาะอ่ะแม้แต่นักคำนวณลำดับหนึ่ง
ว่าแต่ป่านนี้ก็ถ้าหลุดไปนี่ก็สร้างหัวมันซะว่าสนับ
ก็ยังพลาดไป
เออแม่นอยู่ดอกปะ
ครับผม
แต่บ่ได้ตัวบ่ได้เป็นเจ้าของก็เสียเงิน เบิดเกือบหมื่นกันนี่
ครับผม
โอ้ย
เอาบัดนี้มาเบิ่งคุณพ่อ ของงวดวันที่หนึ่งสิงหาเลยพ่อเนาะ
เออบัดนี้เอาสูตรใหม่ละบัด
สิงหาครับผม ครับโอ้สูตรใหม่ที่
สุดไหมบ่
สูตรใหม่บัดนี้
บัดนี้พ่อ
เออ
มันสิออกไปได้ก็ว่ามันสิบ่รอดหรอวะ
อ๋อ
ครับผม เอางวดนี้ว่ารับรองว่าบ่รอดเนาะ
บ่ต้องรอดอืม
หลักบ่คันว่าขาหาหลักสิบบ่ผิด
พ่อเนาะ ครับผม
เอาวิ่งเนาะ
ครับ
ครับผมเอาวิ่งไปครับผม
วิ่งอ่าศูนย์ กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
อ่า หลักสิบ ศูนย์ กับหนึ่ง
ครับผม
หลักหน่วย หลักหน่วยหลายตัวเลยวันนี้
ครับผม
เอาตัวมันออกนะปะ
เออ
อย่าเอาหลายตัวหลาย
เออ
<laughs> เอฟ ซี พอเตรียมมามักเนาะครับเนาะ
บ่อัน หลักหน่วยคันบ่คันบ่มักเลยเขาตัดเอา
เออเออ
เพราะมันสิมีแล้วหลักหน่วย
ครับ อืม
สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้า นี่ตัดเอาเลขว่าหลายตัว
เออ
ครับผม
ผู้ที่สิบตัวบ่ปะ
สิบหกตัวบ่ สองแปดสองแปดสิบหกแล้วเขาก็ต้องตัดออกเพราะมันออกแล้วเด้
อืม เออเอาตัวค่อยเอาตัดเอาเนาะปะเนาะ
อืมศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่มักบ่มักแสดงบ่ต้องเอา
ครับผม
ศูนย์ห้าบ่ต้องเอาเนาะ
ครับศูนย์ห้าออกแล้ว
ครับผม
เพราะมันออกก็ได้ศูนย์หก
บ่เอา อืม
ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดอ่าศูนย์เก้า เลขบ่มักแสดงตัดสิบโลด
เอามันก็เลขหลักสิบมีสองตัวของตัวปะ
มีสองตัววันนี้
อ๋อมันก็ถือว่าบ่หลายดอกซั่นน่ะ
อืมสอง
เพราะแต่ว่าศูนย์กับหนึ่งมาเนาะปะเนาะ
สามเออหนึ่งสี่ หนึ่งห้าเลขสิบห้าตัว
ครับครับ
หนึ่งหก
มันตรงๆเลยบ่ปะ
หนึ่ง เออหนึ่ง
บ่ต้องกลับแม่นบ่ครับโอ้
บัว หนึ่งเก้า
ครับ
อันนี้แหละ
อืม
ครับผม
บัดนี้ เอาสม
วิ่งวิ่งศูนย์กับหนึ่งแล้วพอ
ไม่ซื้อกับหนึ่ง
บัดนี้ป๋าคิดว่าในนี้มักตัวใดป๋าเอาลงมาให้ไว้เขียนให้พี่ ผมได้เป็นตัวเด่นตัวหนังไปจังซี่นะป๋า
เด่นหน่อย
ครับผม ที่คิดว่าป๋าว่ามันมักที่สุดนั่นล่ะ
ที่เรามักที่สุดเลยคือสี่
หนึ่งสามสี่ก็ตัดรถป๋า
ตัดบ่
ตัดรถหนึ่งสามบ่ออกจักเทื่อคันออกออกสามหนึ่ง
หนึ่งสามโดนแล้วบอก
ครับหนึ่งสามนี่เรียกเป็นเลข
มันเป็นเลข เลขฝรั่งบ่มัก
เลขฝรั่งเขาบ่บ่ให้ออก
ครับผม <laughs> เรียกกำลัง
<laughs>
<laughs>
คิดว่าเออเอาตัวดีวะเอาที่ที่แล้วเนาะเอา
ครับผม
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าเดี๋ยว
ปากกาบ่ออกเอาไหมเอาไหมพ่อเอาไหมเอามันดำออกงั้นเดี๋ยวแถบว่ามีที่ปากกาเลย
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
หนึ่งเก้า
ครับศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้า
นี่ เออ
อ่าก็เอาเท่านี้แหละเนาะนอกนั้นจับเอารถ
ครับผม
บ่โอ้
เอาตัวเด่นตัวเด่นผมพ่อมานี่
เออเท่านี้แหละ
ตัวเด่น
ตัวเด่น
อืม
จับ
ที่สุดแล้ว
ศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้า
จับให้สองคู่เด่นบนล่างบ่พ่อ
เห็นบ่สูตรหนึ่งผมเลขบนเลขหนึ่งกับสอง
บนล่าง
บนล่าง
ครับผม บนบวกเล่าเอ้ยบนบวกล่างนะพี่น้องผู้ชม
ใส่แปดกับเก้า
<laughs> บนบนบวกล่าง
แม่นบ่
ครับครับ
เอาเดี๋ยวผมจะเขียนวันที่ให้นะพี่น้องผู้ชม
เออเออเออ
เดี๋ยววันที่ต่อเลย
ของวันที่อ่าวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับผมหกห้านะครับผมเอาเป็นล็อกล็อกไปนะพี่น้องผู้ชม เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิสับสนกันนะครับผมเป็นล็อกล็อกไปนะครับผม
คันเลขวิ่งมันจับตัวนี้ตลอดบ่ผิดเลยบ่
เอาเอฟ
ครับ
เดี๋ยวนะ
ซี
เห็นบ่
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ให้น้อง
อัน
อ๋อแต่วิ่งหลักสิบ
อันใส่ใส่ใส่โลโก้เนี่ย
โอ้ใส่ใส่โลโก้
เออใต้
อ่ะใส่โลโก้
เออ
ใส่โลโก้นะครับผม
นี่ หลักสิบหน่อยๆตัวบ่ผิดจักเทื่อเลยมา
มา
<laughs>
ครับผม
พ่ออำนวย
อ่ะความหน่วยนะครับผมอ่ะแคปหน้าจอไว้ครับผม
อืม
ของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมอ่าความหน่วยให้มาเต็มสูตรพ่อไม่ต้อง วิ่งบนล่างศูนย์กับหนึ่ง
มัน เลขศูนย์หลักสิบมันมานำกันวงหนึ่งนี่
ครับผม
เห็นบ่ก็หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหกแม่นบ่
ครับผม
เลขหลักสิบมันสิมาตลอด
เอามาถ่ายหน้าเพิ่นนำ
มันดันมานำกันห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อืมเออเราอย่าไปถ่ายแต่จ้องแต่ตัวเลขเรา
เนี่ยมันก็เลย หลักหน่วยมันเลยมาผิดหลักหน่วยบ่เคยผิดจักเทื่อดิ
เออ เออ
ครับผมบ่เคยไปเทียนเนาะพ่อเนาะ
เออหลักสิบก็บ่เคยผิดจักเทื่อนี่
อืม
อ่ะมันก็มีเข้ามาตั้งสามสิบกว่างวดก็มาลดแค่งวดเมื่อกี้นี่เนาะพ่อเนาะ
เออ โอ้มัน ว่าเขาเป็นผู้มักซื้อรวยแต่เลย
ครับผม
มันพวกเรียกสิบหกตัวนึงเนาะ
เออ
ครับผม
ครับ
เลขสิบหกตัวบนล่างบ่ได้กลับหนึ่งเป็นสามสิบตัวรู้ไหม
อืม
ครับผม
เออมันโอ้สิ่งมันหนาได้เงินด้วยบัดนี้ มันสุดท้ายศูนย์ห้าห้าห้าสามเขาก็บ่ขายได้บาทนี่บ่ขายเลย
ครับผม เอางวดนี้คุณพ่อมั่นใจเนาะพ่อเนาะ
ฮะ
มั่นใจต้องมาแท้ทั้งบนทั้งล่าง
มาทั้งบนทั้งมาทั้งบนทั้งล่างบางทีก็
ครับผม
สิบสิบบน
ครับผม
บนแม่นบ่ป๋า
แต่ว่าส่วนมากนี่
บนล่างนั่นละเอาบนล่างโลด
อ่าบนล่างบนเนาะพ่อเนาะ
อืม
เออเนี่ยประมาณนี้
เอานี่ครับคุณผู้ชมบ่สมควรประมาท
อืม
นะครับ ผม ส่วนคุณพ่อจับคู่เลขหลักของพ่อก็หลายแต่เลขหลักสิบก็มีสอง
นี่ดิ
ใช่
จับไปสูงวัดสูงวัดมานี่ดิจับไปสูงวัดออกเด้บ่มันบ่มันออกแล้วไม่เฮ็ดเอาดิ
สองตัว ครับผม
ครับ
นี่นี่เฮ็ดไว้เฮ็ด
อืม
โอ้เฮ็ดไปแล้ว
ไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้นี่
โอ้ตำราของคุณพ่อนี่
แต่บางนึงนี่บ้าสินี่แต่บางนึงนี่มันหลักสิบมันมากัน
ดูหม้อเบิ่งกันแล้วพี่น้องผู้ชม
มันจำเป็นเด้
อืม ครับ
ครับผม
เพราะว่าหลักสิบก็ดีนี่ที่ศูนย์กับหนึ่ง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 มา
เอาถ้าคุณพ่อเน้นให้แล้วพี่น้องผู้
ครับ
เด้
ชมเอามาดูกันนะครับผม
มันบ่เสียอีหยังในเลขไหม
ครับผม
นี่ครับผม
เด้ ศูนย์กับหนึ่ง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 อยู่สิเบิดปีเบิดชาติ
จับคู่
อืม
เด้
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
ครับ
บัดนี้คันถ้าหลักสิบบ่ผิดนี่ว่าให้จ้างเฮ็ดจังได๋ก็บ่พลาด
ครับผม
บ่อันอันนี้คันคันศูนย์กับหนึ่งบ่บ่หลุดนี่
เอาอีหลี
มันบ่เหลือแล้วมันครบแล้วปลานี่
บ่เหลือมันบ่ได้เลขแปดตัวเด้
แม่นครับ
ครับผม
เพราะว่า
<laughs>
จับนี่อันเลขเลขบนนี่คู่ท้ายก็อยู่นี่คีกท้ายก็อยู่นี่เพราะว่าเล่นคู่เล่นคีกเบิดแล้วนี่อยู่นี่
ครับ แม่น ครับผมอืม
ครับผม
ถ้าว่าคันมันดอกหลักสิบบ่ผิดนี่บะฟ้าจังได๋ก็บ่ฟังเพราะว่าเล่นคีกคู่ไว้แล้ว
ครับผมโอ้ครับผม
แม่น
เพราะบนนี่บนนี่มันมีแต่คีกกับคู่เท่านั้น
อืม
ครับผม แม่นแม่นพ่อ
บางนึงนี่ก็เก่งเลยเก่งคีกไว้สามงวดบ่คิดว่างวดที่สามมันก็ดันมาคีกเลยบ่
ครับผมเนาะ
เออคิดว่างวดสามงวดที่คีกนี่
อืม
งวดนี้คันว่าพวกคู่กับคีกก็เล่นนำพวกคู่กับคีกเลย
ครับผมเนาะ
มันก็จะไปออกแต่ได้ไปคู่กับคีกหนึ่ง
<laughs>
หลักสิบบ่ผิดเลยว่า
ครับผม เอางวดนี้หวังว่าบ่พลาดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ย่านทั้งเดียวย่านแต่ตัวมือบ่ขาย
<laughs> งวดงวดนี้บ่พ่อ
เอองวดใดคือกันแหม
งวดนี้ งวดนี้คือกัน
เอองวด
อืม ไปท่วมเขาเรียกดังเขาเนาะปลา
มันไปโทรเลขดังเขามาซ้อแซงนี่แหละ
อืม
ครับผม โอ
ครับ
้
แต่เฮ็ดซื้อไว้ก่อนก็ยังมามาแล้วมันยังเขามาขืนอยู่งวดสุดงวดสุดท้าย
ครับผม
ครับ
มันยัง
เอาสำหรับตัวหนังสือคุณพ่อนี่จะเขียนติดกันนิดนึงนะพี่น้อง เอฟ ซี
อ้าว
เอาเป็นโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายคุณพ่อจะตัด ให้เหลือบนสองหางล่างสองหาง เอาไปซี่คู่สำหรับมื้อนี้เอาทั้งเต็มสูตรไป
ครับ เอา
อ่ากันพร้อมพี่น้องแต่ตัวเน้นก็มีศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้า
แสดงว่าปลาเน้นเน้นเก้าแม่นบ่ครับ
ครับ เน้นเก้า
เดือนเก้าคือว่าเก้าแล้ววะ
เออคันเก้าก็มีศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้าเนาะปลาเนาะ
ครับผม
เออเพราะว่าพวกอีกจังนั้นเขาฝันเมื่อคืนนี่ฝันเห็น
เฮ้ยฝันดีพร้อมบ่
โอ้ฝันดีบ่พ่อฝันดีบ่
ฝันเห็นเกี่ยวมันต้องเป็นเก้าตลอดดิ
ฝันเห็นเจียว
โอ้ฝันเห็นแก้ว
เออเลขของของเก่าเพราะว่า
โอ้
แก้ว
แก้ว
อืม
นี่คือเก็บบ่พ่อ
บ่ดิ
แก้วนี่คือเก้าเจ๊กเป็นเจ็ดดิ
โอ้เก็บเป็นเจ็ด
เออ
เออ
แก้วนี่เก้า
เออ
เออเพราะว่ามีตำรา
เออ
เอามันมันมัน
ไงตำรา
อืม
คนละคนบ่พ่อแก้วกับเก็บบ่คือกัน
บอกคนละคนจีนกับเวียดนามเด้
โอ
เอ้อ
มันคนละอย่างเด้
ครับผม
คนละอย่าง
เอาอันอันนี้
อืม
เออ
แก้วนี่คือมีเก้าบ่พ่อ
แก้วเก้าเป็นเก้าตลอดเลยแก้วบ่แม่ยิง
ครับผม
อืม
ผู้ชายกับยาเขาตำราพอ
วันนี้ ฝันดีมันถึงมาเข้ากับคุณพ่อที่ให้มานี่ศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้า
คืองวด คืองวดหนึ่งเจ็ดนี่บางคันเขาขายนี่รวยตาย
ครับผม
ฝันสิบเจ็ดแดงยังคืนคุณนอกก็เจ็ดเจ็ดเนี่ย
อืมครับผม
อืม
วันนั้นน่ะ
อืมเขาบ่ขายอั้น
ไปดันเขาว่าขายท่านจะได้หาพันเท่าตัว
ครับผม
ครับ
อืม ครับผม
อืม
งวดงวดนี้ก็ฝันเห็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 นแก้วเนาะพ่อเนาะ
แก้ว
อ่า แดงนี่คือบ่พ่อ
บ่บ่แดง
บ่แดงเนาะ
บ่แดงแต่มันเป็นกิจจลักษณะคือจัง โอ้ สาวผู้สาวอยู่ว่าแนวคนนั้นกันแต่เก่าไหม
ครับผมโอ
เอาไป้มากันแต่เก่าก็เลย
อืม
ครับครับ
ไป
โอ
มันไปยุคของเก่าไปพ่อ
้
ครับผมโอ้
ไปนั่นของเก่า
โอ้แสดงว่าเลขตัวงวดนี้สิมา
อืม
เลขต้องมีตัวเก่า
ของเก่า ก็ต้องตัวเก่าต้องอยู่เนาะพ่อเนาะ
เก่าเนี่ยบนหนึ่งก็สิศูนย์แต่ศูนย์คันศูนย์มันมีขึ้นหนึ่งเต็มศูนย์เลย
ครับผม ครับผมโอ
อืม้
อ่ะนะครับคุณพ่อครับผม
มักน้ำปลาแล้วป่านี่
มันมีเท่านี้นึงเลข
ครับผม
คันที่จับไปอีกกัน คันที่จับมาใส่ดีก็สิเป็นหลายตัวกัน ห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
ครับผม
หกสองหกสามหกสี่ห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า
ครับผม
เท่านั้น ท่านไว้พูดสิกันว่า
อืม ครับผม
บ่ขันหัวละ
ครับครับ บ่กัน
ครับ
เอานี่รอด
ละเอาละ อืม
ถือกระถือบ่ถือก็เอางวดไหม
ครับผม <laughs> แม่นพ่อแม่นเอาขอขอขอบคุณขอบคุณ
เอออืม อืม
แต่
เอา
คุณพ่อครับผม
ผู้เฮ็ด
เออ
ครับแต่ผู้เฮ็ดก็
ครับผม
ครับครับ
ซื้อคือกันแหม
เออ
แม่นพ่อเนาะ
บ่ บ่ว่าเฮ็ดตัวหมู่แหม
ไผว่าสิบ่ซื้อเนาะพ่อเนาะ
เออ
อ่ะ
เฮ็ดซื่อเนาะปลาเนาะ
เฮ็ดซื้อไปเฮ็ดอยากเฮ็ดอยากรวยแหมเฮ็ดอยากได้แหม
ครับผมแม่นอยู่ดอก
อ่ะคุณพ่อหาแนวทาง
ครับผมขอบคุณหลายนะครับป๋าเด้อครับผมครับผม
มาต่องวดท่านผู้ชม ให้พิจารณาวิเคราะห์เอาเด้อพี่น้องครับนี่ครับผมอ่า
ครับครับ
นี่อยากกันนั่นอยู่ดิ
ครับเอฟ
อืม
ซี
เลขมันบ่อยากกันนั้นเข้าปานใด
กาเลขมันก็ครบเนาะครับ เอฟ ซี เนาะถ้าหลักสิบบ่พลาดนี่
แต่แต่เข้าพรรษางวดนี้โอ้เข้าพรรษาปีนี้แปลกดิ
ก็คือ แม่นล่ะ
เอาเลขให้ครบหมดเลยดิ
แต่ว่าเลขปลานี่ปลา
โอ้
สุปีนี่บ่ครบดิ
เน้นให้อยู่นะครับเนาะศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้าเนี่ยครับเอฟ
โอ้ปีตัดออกมาเน้นๆนี่เนาะ
ซี
โอ้ปีตัดมา
เอาแคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อมากระจัดขัดกระพาดเนาะครับเนาะ
งวดนี้ งวดนี้เอาเอาเอาเต็มไว้เลยไหมหลักหลักหน่วยเอาเต็มเลย
ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ
ครับผม
สุดท้ายนี่พ่อแต้มขออวยพรเอฟ
แล้วไผบ่มักแสดงแค่แต่ว่าตัดออก
ซีทุกคนนะครับเด้
อ่าตัดออกเท่านั้น
เท่านั้น
อมีแต่ความสุขความ
เนาะพ่อเนาะ
เท่านั้น
เจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน
เงินไหลนองทองไหลมา
ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มมีแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับ
เนาะพ่อเนาะ เงินไหลนอง